มาเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีศักยภาพในการบรรลุธรรมโสดาบันอย่าปล่อยให้ศักยภาพตรงนี้มันหมดไปโดยเปล่าประโยชน์สิ่งทางโลกเนี่ยมันหลอกเราไปเรื่อยๆเราก็เพลินกับเรื่องทางโลกเห็นความสำคัญเรื่องทางโลกมากกว่าจะมาเข้าวัดฟังธรรมชวนคนมาวัดยากเหลือเกิน นะถ้าชวนไปเที่ยวเนี่ยจะง่ายชวนกันไปทำงานก็ดูจะง่ายกว่าแต่มาเข้าวัดฟังธรรมะเนี่ย น้อยคนเหมือนไม่ค่อยเห็นความสำคัญทั้งที่เป็นความสำคัญอันดับแรกของชีวิตและเป็นการพัฒนาคน ที่ประหยัดที่สุดและได้ผลแบบยั่งยืนคือสร้างคนทรัพยากรมนุษย์การจะทำทรัพยากรมนุษย์ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยคือการฝึกจิตจะฝึกกายวาจาเนี่ยต้องฝึกจิตก่อนและคนที่รู้เรื่องการฝึกจิตดีที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าซึ่งท่านมีคำสอนที่เป็นระบบระเบียบ แบบแผน เป็นถ้อยคำคำพูดที่เป็นระบบ นะ มากมายที่ไม่มีใครเสมอเหมือนแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งนี้เลิศประเสริฐถ้าไม่เข้ามาเสพคบ ดังนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยเข้ามาเพ่งพิสูจน์เสพคบ ดูว่าพระธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอันเนี้ย มันจะสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและจะเป็นศรัทธาที่หยั่งลงมั่น อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยชักจูงไปทางอื่นไม่ได้